กับดักของคนฉลาดที่ทำร้ายชีวิตแบบเงียบๆ คุณเคยไหมคะ ฉลาด รู้เยอะ คิดเป็น แต่กลับไม่ไปไหนในชีวิต ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะคุณติดอยู่ในกับดักของความฉลาดตัวเอง บางคนวิเคราะห์ทุกความเสี่ยงจนไม่เริ่ม บางคนเก่งพูดแต่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ บางคนรู้เยอะมากแต่ชีวิตไม่ขยับ นี่คือเรื่องจริงของคนฉลาดที่กำลังพลาดโดยไม่รู้ตัว บางครั้ง สิ่งที่ทำร้ายเรามากที่สุด ไม่ใช่ความโง่ แต่คือความฉลาดที่ใช้ผิดที่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง 18 กับดักของคนฉลาดที่ทำร้ายชีวิตตัวเองแบบเงียบๆ และถ้าคุณเข้าใจและหลุดออกมาได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ ตอนที่ 1 คิดเยอะจนไม่กล้าทำ หลายคนฉลาดมาก คิดทุกความเป็นไปได้ คำนวณทุกความเสี่ยง จนลืมว่า ชีวิตไม่มีคำตอบที่แน่นอนอยู่แล้ว เหมือนชายคนหนึ่ง อยากเปิดคาเฟ่เล็กๆ เขาศึกษาตลาดอยู่ 3 ปีเต็ม แต่ร้านของเพื่อนที่เริ่มในปีแรก กลับกลายเป็นร้านดังในปีที่ 3 บางครั้ง ความกลัวที่จะพลาดกำลังขโมยโอกาสที่จะเริ่มไปจากเราอย่างเงียบๆ ตอนที่ 2 ชนะคำพูดแต่แพ้ชีวิต คนฉลาดมักชนะในทุกบทสนทนา แต่หลายครั้งกลับแพ้ในความสัมพันธ์ เคยไหมคะ เถียงจนชนะ แต่รู้สึกแพ้ เพราะสุดท้ายเราสูญเสียคนที่อยากให้เข้าใจเราไป ชีวิตไม่ต้องการเหตุผลที่ถูกเสมอไป บางครั้งต้องการแค่หัวใจที่อ่อนโยนพอจะฟัง ตอนที่ 3 รู้มากแต่ไม่ลงมือทำ คุณอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เรียนคอร์สพัฒนาไม่รู้กี่ครั้ง แต่ถ้ายังไม่ลงมือ ทุกอย่างก็แค่ข้อมูล ไม่ใช่พลัง งานวิจัยจากฮาร์วาร์ดบอกว่า คนที่ลงมือภายใน 24 ชั่วโมงหลังเรียนรู้อะไรใหม่ จะมีโอกาสนำสิ่งนั้นไปใช้ได้จริงมากกว่า 80% ส่วนคนที่แค่รู้จำได้ไม่ถึง 10%เพราะความรู้ไม่เปลี่ยนชีวิต การลงมือเท่านั้นที่เปลี่ยนได้ ตอนที่ 4 คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้ว ทันทีที่คุณคิดว่า ฉันรู้แล้ว คือวันที่คุณหยุดเติบโต เหมือนนักธุรกิจบางคนที่เคยรุ่ง แต่ล้มเหลวเพราะไม่ฟังใคร โลกหมุนเร็วเกินกว่าที่เราจะยืนอยู่ที่เดิมได้ คนฉลาดจริง ไม่ใช่คนที่มีคำตอบเสมอ แต่คือคนที่ยังมีคำถามใหม่ๆ อยู่เสมอ ตอนที่ 5 ไม่เริ่มถ้าไม่สมบูรณ์แบบ ความสมบูรณ์แบบคือภาพลวงตา ไม่มีใครพร้อม100%ก่อนเริ่มได้จริงค่ะ สตีฟ จ็อบส์เคยบอกว่า "Start small, learn fast." เริ่มจาก 60%แล้วพัฒนาไปเรื่อยๆ คือทางเดียวที่ถึงเส้นชัยได้ อย่ารอให้พร้อม แล้วค่อยเริ่ม เริ่มก่อน แล้วค่อยทำให้พร้อม นั่นแหละคือความกล้าของคนฉลาดที่แท้จริง ตอนที่ 6 ติดกับดักการคิดเกินไป หลายคนคิดวนอยู่กับ ถ้าอย่างนั้นล่ะ ถ้าอย่างนี้ล่ะ จนไม่ได้ก้าวออกไปไหนเสียที เหมือนคนที่ยืนอยู่หน้าประตูที่เปิดอยู่แล้ว แต่ยังลังเล จะก้าวออกไปดีไหม บางครั้ง การคิดเกินไป คือการซ่อนความกลัวไว้ใต้คำว่า รอบคอบ ตอนที่ 7 อยากเลือกถูกมากกว่าลงมือก่อน เขามัวแต่หาคำตอบที่ดีที่สุด จนเสียโอกาสที่ดีกว่าไปแล้ว ความสำเร็จไม่ได้มาจากการเลือกที่ถูกที่สุด แต่มาจากการเลือกแล้วค่อยทำให้ถูก คนที่ก้าวหน้าไม่ใช่คนที่เลือกเก่งที่สุด แต่คือคนที่ลงมือก่อน แล้วปรับให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่ 8 ประเมินค่าคนอื่นต่ำเกินไป บางคนฉลาดจนเผลอมองว่าคนที่รู้น้อยกว่า ต่ำกว่า ทั้งที่หลายครั้ง ประสบการณ์สำคัญกว่าทฤษฎี คนที่ฉลาดจริง จะรู้ว่า ทุกคนมีบางอย่างให้เรียนรู้เสมอ อย่าปิดกั้นการเติบโตของตัวเอง เพราะความอีโก้ที่คิดว่า ฉันเก่งกว่า ตอนที่ 9 กลัวความล้มเหลว จนไม่กล้าเสี่ยง เขากลัวเสียหน้า เพราะคิดว่าคนฉลาดไม่ควรพลาด แต่ความจริงคือ ทุกคนที่สำเร็จล้มมานับครั้งไม่ถ้วน คนที่กล้าพลาด คือคนที่เติบโตเร็วที่สุด เพราะกล้าก่อนเก่งเสมอ ตอนที่ 10 ใช้เหตุผลกลบความรู้สึก เขาอธิบายทุกอย่างด้วยตรรกะ จนลืมว่าใจคนไม่ใช่สมการ งานวิจัยจากเยลพบว่า EQ สำคัญต่อความสำเร็จมากกว่า IQ ถึง 70%จงฉลาดพอที่จะเข้าใจเหตุผล และอ่อนโยนพอที่จะเข้าใจหัวใจของคนอื่น ตอนที่ 11 ติดอยู่กับความสำเร็จในอดีต เขาหยุดพัฒนาเพราะเคยทำได้ดี จนลืมว่าโลกเปลี่ยนทุกวัน เหมือนบริษัทใหญ่ที่เคยรุ่งเรือง แต่ล้มเพราะไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อดีตคือครู ไม่ใช่บ้านให้เราอยู่ตลอดไป ตอนที่ 12 มองว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น เขาเริ่มใช้ความฉลาดสร้างกำแพงแทนสะพาน กลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากร่วมทาง ความฉลาดแท้จริงไม่ใช่ใช้เพื่อที่เหนือกว่าใคร แต่ใช้เพื่อเติบโตไปด้วยกัน ตอนที่ 13 เชื่อว่าเหตุผลต้องมาก่อนทุกครั้ง เขาลืมว่า ความสัมพันธ์สำคัญกว่าความถูกต้อง บางครั้ง การยอมลดเหตุผลลงนิดหนึ่ง คือทางเดียวที่จะรักษาคนสำคัญไว้ได้ อย่าฉลาดจนลืมความเข้าใจ ตอนที่ 14 ใช้เวลาไปกับการคิดแทนที่จะลองผิดลองถูก เขากลัวเสียเวลาทำสิ่งที่อาจไม่สำเร็จ จนเสียเวลาคิดโดยไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลย คนที่ลงมือก่อนจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าเสมอ อย่ากลัวความผิดพลาด เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่า คือไม่ได้เริ่มสักที ตอนที่ 15 ไม่ยอมขอความช่วยเหลือ เขาฝืนทุกอย่างไว้คนเดียว เพราะคิดว่าทำได้เอง แต่สุดท้ายหมดแรงกลางทาง คนฉลาดจริง รู้ว่า ทีม พาเราไปได้ไกลกว่าพลังคนเดียว ตอนที่ 16 มั่นใจในแผนจนลืมความยืดหยุ่น เขาวางแผนดีเกินไป จนไม่เผื่อความไม่แน่นอน โลกจริงไม่มีอะไรเป็นเส้นตรง คนที่เอาตัวรอดได้ไม่ใช่คนที่วางแผนดีที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวได้ไวที่สุด ตอนที่ 17 ตัดสินความสำเร็จด้วยมาตรฐานตัวเอง เขาเผลอมองว่าความฝันของคนอื่นเล็กเกินไป เพียงเพราะไม่ตรงกับมาตรฐานของตัวเอง แต่ความสำเร็จของแต่ละคนมีนิยามไม่เหมือนกัน อย่าตัดสินใคร เพราะเราไม่รู้ว่า เขาเดินมาไกลแค่ไหนกว่าจะมาถึงตรงนี้ ตอนที่ 18 ลืมว่าความฉลาดต้องพัฒนาตลอดเวลา เขาคิดว่าฉลาดแล้วคือจบ แต่โลกไม่ได้หยุดกับที่ งานวิจัยจาก MIT พบว่า คนที่เรียนรู้ต่อเนื่อง มีแนวโน้มประสบความสำเร็จมากกว่า 3 เท่า อย่าหยุดเรียนรู้ เพราะความฉลาดวันนี้อาจกลายเป็นความล้าสมัยของวันหน้า สรุปท้ายนี้นะคะ ความฉลาดแท้จริงคืออะไร อย่าให้ความฉลาดกลายเป็นกำแพงที่ขังหัวใจคุณไว้ จงใช้มันเป็นสะพาน เพื่อเรียนรู้ เติบโตและเข้าใจชีวิตมากขึ้นทุกวัน เพราะความฉลาดแท้จริง ไม่ใช่การรู้มากที่สุด แต่คือการใช้สิ่งที่รู้ เพื่อสร้างชีวิตที่คุณรักมากที่สุด ถ้าคุณรู้สึกว่า เนื้อหานี้เปิดมุมมองบางอย่างในใจคุณได้บ้าง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะทุกสัปดาห์เราจะมาพูดกันเรื่อง วิธีคิดที่จะไม่แค่เปลี่ยนชีวิตคุณ แต่เปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง และโลกใบนี้ไปตลอดกาล ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วเจอกันตอนหน้า ที่เราจะเติบโตไปด้วยกัน อย่างมีสติและมีหัวใจ